I would like to encourage you to remain motivated for inspiring the needed changes, to keep looking for new and better ways of approaching challenges relating to plastic waste, to continue exchanging best practices and taking action, and to keep working together across sectors, all with an aim to build a better future with less plastic waste.
การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาขยะพลาสติกที่ผ่านมา นับว่าประสบผลสำเร็จอย่างมาก อย่างไรก็ตามกรมควบคุมพิษไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ค่ะ แต่จะมีการขับเคลื่อนงานต่อไป โดยมุ่งเน้นการทำงานแบบบูรณาการทุกภาคส่วนอย่างใกล้ชิด
The pollution of the oceans of plastic and other waste is a global problem, a problem for all countries in the world. Finding solutions to this problem is of high priority for the German government. But I believe it is not only governments that need to take actions. Governments may guide us with their regulations, but ultimately it is us. It is you and me.
ภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องในการจัดการขยะมูลฝอยแบบศูนย์รวม โดยเน้นการลดและการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง และกำหนดให้ปัญหาขยะเป็นวาระเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็ว ในขณะที่ภาคเอกชนและประชาชนก็มีการรณรงค์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในระดับบุคคลอย่างการใช้วัสดุธรรมชาติ
เราทำโครงการประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ เดือนนะครับ ก็ช่วยให้ความตระหนักรู้ในเรื่องการจัดการขยะเหล่านี้นะครับ คือขยะพลาสติก แล้วก็ขยะที่จะลงทะเลเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างมากในจังหวัดภูเก็ตของเรานะครับ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นหน่วยงานแรกๆในจังหวัดภูเก็ต ที่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการลดขยะทุกประเภท โดยเฉพาะในเรื่องของโฟมนะครับ เรามีนโยบายในการลดขยะโฟมโดยไม่ให้เข้ามาในมหาวิทยาลัย
We have a global problem, we have a, a, something that cannot be solved by one country, and, and you cannot solve it uh, without involving other stakeholders. So you need the civil society, you need the government, you need the private sector.
ค่ะวันนี้มูลนิธิคุณนะคะมาร่วมงาน Less Plastic ภูเก็ตก็คือเราอยากจะรณรงค์ให้ขยะพลาสติกลดน้อยลงค่ะ
ผมว่าอีกหน่อยอนาคตในอีกไม่ช้าเนี่ยโลกเราจะแย่มากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องจริงจังกับเรื่องการลดพลาสติกครับ